สบายดี มื้อนี้เฮาสิพาไปเบิ่งทางโดน จากสีเกิด ไปจนฮอด อุโมงค์ ภูผาเมืองโพนโฮงเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งหลายๆบ่อนไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง การก่อสร้างทางโดน
โตที่เราเห็นทางหน้านี่เป็น เป็นบ่อนจุดเริ่มต้นอยู่เขตบ้านสีเกิดตัวที่เราเห็นอยู่ทางหน้านี่นะบ่อนเก็บเงิน เด้ๆบ่อนเก็บเงินนี่เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่บ่อนเก็บเงิน เก็บเงินแล้วก็เริ่มต้นแต่นครหลวงเวียงจันทน์ไปหาวังเวียงนะแม่นบ่อนนี้เลย สำหรับมื้อนี้แล้วนี่เฮาสิพามาเบิ่งตั้งแต่นี้แล้วนี่บ่อนนั่นจุดเริ่มต้นบ้านสีเกิดแล้วก็ไปต่อ บ้านนาซ่อนจุดวงเวียนจุดขึ้นจุดลงบ้านนาซ่อนแล้วก็ไปต่อ จุดขึ้นจุดลงของบ้านโบ แล้วก็ไปฮอดไปต่อจุดขึ้นจุดลงของบ้านสกาเฮาสิพาไปเบิ่งมื้อนี้หั้นนะแล้วก็ไปเบิ่ง จุดขึ้นจุดลงของโพนโฮงของเมืองโพนโฮงแล้วก็ไปสิ้นสุดอยู่ อุโมงค์ภูพระเฮาสิพาไปเบิ่งมื้อนี้ไปฮอดอุโมงค์ภูพระ แล้วติดตามไปนำกันเด้อว่ามันสิเป็นแนวเลย เด้เบิ่งแม่เบิ่งซ้ายมือนี่นะรถปรับหน้าดินเพิ่นโอ้บักคักๆปรับหน้าดินได้ฮอดสิบเอ็ดเมตรผู้รถอันนี้ป๊าดสุดยอดอันนี้รถปรับหน้าดินบักกว้างๆ บ่อนเฮาเห็นเดี๋ยวนี้กะเพิ่นกำลังอันปรับหน้าดินอยู่แถวเฮาเห็นเดี๋ยวนี้นะบางบ่อนก็เพิ่นปูยางชั้นหนึ่งแล้วได้ เด้ๆอยู่เบื้องซ้ายมือนี่เพิ่นปูยางแล้วนี่หากก็ได้ชั้นทำอิฐหากก็ได้สิบเส้นบ่ปูยางชั้นทำอิฐ คือจังหวะเพิ่นว่าปูยางสองชั้น ต้องแม่นเศร้าเส้นปูยางสองชั้น มาฮอดวงเวียนบ่อนอ้อบ่อนเข้าของบ้านนาซ่อนแล้วแถวเฮาเห็นนี้เป็นวงเวียนบ่อนอ้อบ่อนเข้าของบ้านนาซ่อน
ที่เฮาเห็นรอบๆอันนี้ก็เป็นจุดขึ้นจุดลงของบ้านนาซ่อนที่เฮาเห็นรอบๆอยู่เขตนี้ เป็นจุดขึ้นจุดลงของบ้านนาซ่อนบ่อนเก็บเงินเลยอยู่อยู่พุ่นบ่อนเก็บเงิน เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งจุดขึ้นจุดลงของบ้านโบต่อไปปุ๊บ ไปจนฮอดภูพระเลยมื้อนี้นะเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งเป็นเอาเลิกกะติดตามไปนำกันเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไป
โตที่เฮาเห็นอยู่ทางหน้านี่ก็เป็นโควงเว้นข้ามทางโดน วงเว้นอ้อแต่ทางโดน วงเว้นเข้าหาทางโดนหั้นนะ โคตัวนี้เป็นโคข้ามทางโดน โคข้ามทางโดน วงเว้นทางอ้อทางเข้า โตที่เฮาเห็นอยู่ทางหน้านี่ อยู่เบื้องขวานี่เด้ เบื้องทางนั้นหั่นนะ เพิ่นบ่แม่นเพิ่นปูยางนะ เพิ่นอัดมาหินเฮ้อมันแข็งบ่ เพิ่นอัด อัดมาหินผสมมันกาวบ่ผสมพี่เลยได้ เดี๋ยวจังน้อยเฮาสิเห็นสีขาวๆดอก เพิ่นโห้ยไปแล้วก็เอามาหินอัดไป อัดไปนี่เฮ้อมันหนาห้าสิบเซนพู้นได อัดตัวนี้หนาห้าสิบเซนหั่นเด้เด้ เพิ่นโห้ยกาวบ่หรือว่าปูนนี่แหละโห้ยไปแล้วอัดมาหินขึ้นไป เฮ้อมันหนาห้าสิบเซนแล้วล่ะ จึงได้ปูยางสองชั้น ปูยางสองชั้นในชั้นที่หนึ่งนี่สิบเซน ชั้นที่สองนี่สิบเซน เพื่อสิเฮอทางนิ่มหั่นนะ คักอหลีเว้ย เพิ่นเฮ็ดทางนี่ โอ้ สุดยอดอีหลี เดี๋ยวจักหน่อยไปฮอดบ่อนเพิ่นปูยางชั้นทำอิฐเด้ ตัวนี้ปูยางชั้นทำอิฐชั้นที่หนึ่งหนาสิบเซนตัวนี้นี่นะ เพิ่นสิเฮ็ดโหอ้อมแบบนี้เลยนี่ ทางในก็เฮ็ดโหอ้อม ทางนอกก็เฮ็ดโหอ้อม ทางนอกเฮ็ดโหสองชั้นพุ่นนะ ยังสิมีโหกันโง่กันควาย กันแบ้กันไก่บ่เฮอเข้ามาเลยนะ บ่เฮอลีลอดเข้ามาเลย โหนสันที่นอกนะนะ โหสันนอกนะ เพิ่นเฮ็ดที่ๆดอกเด้สองคัน อันนี้ก็รถปูยางเพิ่นได้นี่ พิลึกเกอลี จักเท่าเลอคันเพิ่นเอามารถนั่นปรับหน้าดินรถปูยางนี่นะตอนนี้เฮาก็มาฮอดจุดวงเวียนทางอ้อทางเข้าของบ้านโบแล้ว จุดวงเวียนทางอ้อทางเข้าหั่นนะ บนที่เฮาเห็นอยู่นี้นะ ตัวนั้นก็เป็นโควงเวียน วงเวียนทางอ้อทางเข้าของบ้านโบ อยู่แถวนี้ เดี๋ยวหาบ่อนจอดรถก่อน
ที่เราเห็นเพิ่นกำลังก่อสร้างคึกคืนเขตนี้เป็นจุดขึ้นจุดลงของบ้านโบแถวเขาเห็นแถวนี้นะนะก่อสร้างเพิ่นสิเฮ็ดวงเวียนอ้อม อ้อมไปพู อ้อมไปอ้อมไปฮอดพู เด้ เพิ่นเฮ็ดขัวบักใหญ่ขัวโค้งขนมอยู่พู งามได้จุดนี้ก็ได้เป็นจุดขึ้นจุดลงของบ้านบัว นอกจากนี้แล้วยังสิมีหลายๆบ้อน นับจากนี้ไปหา อุโมงค์ภูพระเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งเฮ้อมันครบไป
วงเวียนบ้านโบนี่คือจะว่าใหญ่พิลึกอีหลีวะ วงเวียนทางขึ้นทางลงหั่นน่ะนะ วงเวียนอ้อมเส้นทางนี่นะ ใหญ่อีหลีได้ เด้วงเวียนตัวที่เราเห็นค่อยเห็นตัวนี้นะนะ คือจังว่ากว้างแบบอ้อม เป็นสามร้อยเมตรคือจังว่าความกว้างมันนะ ความโค้งของวงเวียนนะสะดอกประมาณสามร้อยเมตรพุ่นนะ ความโค้งของมันนะ ลึกอยู่เลย อยู่ทางหน้านี่ก็ เป็น วงเวียนจุดอ้อจุดเข้าของบ้านสะก้านี่บ่อนทางอ้อทางเข้าของบ้านสะก้าแถวนี้ วงเวียนเขตนี้ เดี๋ยวเฮาสิไปอีจักหน่อยละหาบ่อนจอดรถก่อน อยู่แถวนี้เป็นวงเวียนจุดอ้อจุดเข้าของบ้านสะก้า บ่อนเก็บเงินเลยอยู่เบื้องซ้ายมืออยู่พูนบ่อนเก็บเงินเพิ่นกำลังก่อสร้างแบบนี้แหละบ่อนเก็บเงินก็ ไปแต่ละบ่อนนี่มีแต่บ่อนก่อสร้างประมาณหนึ่งกิโลเมตรนี่ พบบ่อนก่อสร้างเพิ่นก่อสร้างไปใหญ่กันไปเลยนะ
บ่อนที่เราเห็นรอบๆอันนี้เป็นจุดขึ้นจุดลงของบ้านสกา บ่อนที่เรายืนอยู่นี่เป็นเพิ่นสิเฮ็ดวงเวียนจุดขึ้นจุดลงนะเพิ่นกำลังก่อสร้างทางโดนน่ะอยู่หลุมพ้นทางโดนเพิ่นกำลังก่อสร้าง เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งอีหลายๆบ่อนจากนี้ไปหาผู้พระมันสิมีบ่อนเลยเด้ไปเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่ง
ไปอีจักหน่อยกะสิฮอดบ่อนอันจุดพักรถ ไปอีจักหน่อย เดี๋ยวสิฮอดบ่อนจุดพักรถ เด้อยู่เขตนี้เป็นจุดพักรถ เพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ มีปั๊มน้ำมันแด้ มีร้านอาหารร้านซ่อมแปลงรถ
อยากพบ
อยู่เขตนี้หั้นนะ เพิ่นก่อสร้างนี่
สิ่งเสือ
มีปั๊มน้ำมัน มีร้านอาหาร มีร้านซ่อมแปลงบ่ คือจะว่ามีโรงแรมพร้อมบ่ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิเฮ็ดหั้นนะอยู่บ่อนพักรถ เด้ ตัวที่เราเห็นอยู่ทางหน้านี่ก็ฮอดแล้วนี่ฮอดบ่อนอันจุดออกจุดเข้าของเมืองโพนโฮงแถวนี้หั้นนะ เข้ามาแต่เมืองโพนโฮงละจุด ออกจุดเข้าเป็นวงเวียนเสริมต่อของเมืองโพนโฮงและอยู่นี่ ฮอดนี้หั้นนะนะ ตัวนี้ล่ะตัวเราเห็นทางหน้าเป็นโคนวงเวียน วงเวียนออกวงเวียนเข้าทางโดนตัวเราเห็นทางหน้านี้นะ
ภาวนา
สำหรับทางโดนเวียงจันทน์หาวังเวียงนี่มีความยาวอยู่หนึ่งร้อยกับเก้าหลัก มีปลายอยู่น้อยหนึ่ง ความยาวหนึ่งร้อยเก้าหลัก และมีปลายน้อยหนึ่ง ปลายมันก็ประมาณร้อย ร้อยเมตรนี่แหละ ความกว้างของเส้นทางนี่ก็ยี่สิบสามเมตร ความกว้างนะนะ ยี่สิบสามเมตร
บ่อนที่เฮาเหลียวเห็นอยู่ปูนเป็นบ่อนโขข้ามทางโดนและกาแถวนี้เป็นบ่อนจุดขึ้นจุดลงของเมืองโพนโฮงที่เฮาเห็นอยู่นี่นะเป็นจุดขึ้นจุดลงของเมืองโพนโฮงเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่ง จนฮอด ภูพระอุโมงค์ภูพระเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งติดตามนำกันเด้อว่ามันสิเป็นแนวเลอนับแต่นี้ไปหาอุโมงค์ภูพระเพิ่นสิเฮ็ดแล้วซ้ำเลอแหละไปเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่ง
อยู่ทางหน้าเฮากำลังสิฮอดนี่เป็นทางโดนกับทางรถไฟตัดกันอยู่ทางหน้าเฮานี่นะเป็นทางโดนกับทางรถไฟตัดกันทางรถไฟเลยอยู่หลุมทางโดนอยู่ทางหน้าเฮานี้จังน้อยฮอดทางโดนล่ะอยู่เทิงทางรถไฟเพิ่นเฮ็ดโคโคตัวนี้เลยโคตัดกันระหว่างทางรถไฟกับทางโดนเด้เฮาคอยเห็นอยู่ปูนเลยอยู่เบื้องขวามืออยู่ปูนโอ้ยบ่เห็นคักซ้ำอันนี้อันอันนี้บังได้น้อยหนึ่งเบิ่งมันสิมันสิมีมุมเห็นบ่เด้เด้ทางรถไฟเลยอยู่หลุมตอนนั้นเราเป็นทางรถไฟตัวเฮาคอยเห็นน้อยๆน้อยๆนี่นะนะเบิ่งสุดโคนี้สิเห็นบ่นี่เด้เด้เห็นแล้วเด้นี่ทางรถไฟอยู่หลุมทางโดนตัวที่เฮาเย็บตัวที่เฮาไปเดี๋ยวนี้หั่นนะบ่แม่นปูยางได้ตัวที่เฮาไปเพิ่นอัดมาหินอันห้าสิบเส้นหั่นนะนะเด้เด้ตัวทางหน้านี่ปูยางสิบเส้นนี่นะเพิ่นอัดมาหินมาหินเฮามันหนาห้าสิบเส้นแล้วแล้วมาปูยางนี่ปูยางเฮามันนิ่มปูยางสิบเส้นแล้วก็ไปปูอีสิบเส้นพอดีเป็นยี่สิบเส้นเพิ่นปูยางหั่นนะนะนิ่มและสาวเส้นปูยางแล้วก็อัดมาหินอีห้าสิบเส้นน่านเพ่แท้ได้เบิ่งนี่ทางผู้เฮ็ดมาตรฐานพิลึกอีนี่ฮอดอุโมงค์ภูพระแล้วตัวที่เราเห็นทางหน้านี่เป็นอุโมงค์ภูพระฮอดแล้วฮอดอุโมงค์ภูพระแล้วอยู่เขตนี้กะเพิ่นกำลังก่อสร้างคึกคืนกันอยู่อยู่เขตนี้เพิ่นเฮ็ดกันเจิ้นเฮ็ดอันนั้นส่วนหลายนี่ก็ที่คอยขี่รถผ่านมานี่ก็มีแต่คนลาวนะพนักงานนะนะคนจีนและมีแต่วิชาการ สองสาม คนนะแล้วก็ส่วนหลายก็มีแต่คนลาวทั้งหมดเฮ็ดทางหั่นนะบ่ได้แม่นได้ว่าคนจีนมาเฮ็ดคนลาวเฮาทั้งหมดเฮ็ดนะแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละมองแต่ละมองหั่นน่ะนะ
บ่อนที่เราเห็นอยู่นี่เพิ่นกำลังก่อสร้างคึกคืนกันอยู่อยู่ทางหลังเป็นอุโมงค์ลอดภูพระบ่อนที่เราเห็นอยู่นี่หั่นนะอุโมงค์ลอดภูพระมันมีปีซ้ายปีขวาเดี๋ยวคลิปหน้าเฮาสีผ้าลอดอุโมงค์เข้าไปเบิ่งฮอดบางเวียงสำหรับคลิปนี้ขอจบส่ำนี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์อยู่ด้านหลุมเพราะว่าคอมเมนต์ของท่านเท่านั้นที่จะซอยให้เฮาเฮ็ดวิดีโอดีขึ้นต้องขอขอบเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจนจบขอขอบเจอ